สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Gen Z Reporter แม้จะมีที่ดินอยู่อย่างจำกัด แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาในการทำการเกษตรค่ะ ตัวอย่างเกษตรกรอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ที่เห็นคุณค่าของพื้นที่รกร้างบริเวณบ้าน จัดสรรเพื่อทำการเกษตร ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงอย่างลงตัว ซึ่งสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ไม่น้อยค่ะ ติดตามรายงานจากพวกเรา นักศึกษาคณะสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ หลายๆ คนอาจจะมองข้ามการใช้ประโยชน์จากพื้นที่เล็กๆ ประมาณ1ไร่หรืออาจน้อยกว่านั้น ให้สามารถใช้งานได้อย่างคุ้มค่า เพราะพื้นที่ที่คิดว่าเล็กอาจจะใช้ประโยชน์ได้มากมาย วันนี้เกษตรกรชาวสันทรายจังหวัดเชียงใหม่บางราย ได้ทำการเกษตรจากพื้นที่เล็กๆ ที่มีไม่มาก มาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างมากที่สุด
ที่เฮานี่บ่อยากให้มันได้เสียเวลาเนาะ เพราะว่าปลูกผักกาดปลูกอย่างมันก็ได้เนาะเพราะว่าเกิดเฮาเอาว่างเปล่าไปมันก็เสียเวลา เฮาทำมาอย่างได้ไปเล็กๆน้อยๆไปเฮาก็เหลือกินเฮาก็ขายเนาะ มันเป็นธรรมดา บางคนก็หันที่ดินน้อยๆนิดๆแต่ว่าหันคุณค่า แต่มีอย่างใดนี่ก็ใช้ได้หมด ประเดี๋ยวนี้ผักกาดอะไรอย่างก้านี่ก็ราคามันก็ดีอยู่ประเดี๋ยวนี้
จากไร่นาบอกกองว่าตัดเข้าแล้วก็เอามาทำไร่ปลูกผักต่อ ถ้าช่วงนี้เอาไป ถ้าตรงนี้ ขวามือนี่เป็นข้าว ซ้ายมือนี่จะเป็นสวน ทำไร่นาจากแปลงผักนา ส่วนนี้เราเอาเป็นข้าวเราจะเอาไว้ขาย แต่แปลงผักนี่เราเอาไว้มันจะมีรายได้ตลอดอะ ถ้าเป็นข้าวหมดตอนนี้ข้าวราคาก็บ่ค่อยดี รู้สึกว่า กำไรกับทุนนี่จะ ปอๆกันนะ
จากแปลงนามาเป็นสวนเขาก็ทำให้มันสลับกันอย่างไร เอาอันอย่าง ออกนาเข้าออกเอาเป็นสวนอย่าง เอาเนี่ย สวนเนี่ยแล้วก็มันก็กลับไปกลับมาอย่างนั้น ยังบ่ห้อยบ่ละฮะนะ ปีนี้ใส่เข้าปีหน้าใส่สวนอย่าง
มันก็จะได้บำรุงกัน
จะได้แม่นถ้าว่าหากเข้านี่มันหนักไหม ไอ้ลองพอหักเข้านะหักเข้ามันหนักอย่างนะแล้วมัน ทำให้ดินมันดีขึ้นมาอย่างถ้าเราไม่ได้ใส่เข้าเราไปปลูกสวนอย่างมาละไอ้นะมันตาย ถ้าซ้ำตีเก่าอีนะ ต้องเอาเป็นนาตัวสวนตัว ซับไปซับมาน่ะ
ที่ตรงนี้แต่ก่อนเป็นที่นานะตอนนี้ก็ทำมีบ้านแล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวปลูกผัก ปลูกดอกไม้หลายๆอย่างครับแปลงที่ปลูกข้าวนะครับเขาก็มีการสลับกันหลังจากปลูกข้าวแล้วก็มาปลูกดอกไม้ บางส่วนก็ เอาเป็นแปลงหญ้าไว้ให้วัวได้กินก็หลังจากตอนเย็นนะฮะเราจะทำน้ำพริกกะปิแล้วก็จะทอดบะเขือเนาะ แล้วก็บะเขือเขาก็ปลูกเองนะป่านะป่านี่เขาก็ทอดจากบ่อมา ตอนเย็นนี้จะทอดปลาแล้วก็ทำน้ำพริกกะปิ ทอดบะเขือแล้วก็ทอดไข่นะฮะกับน้ำพริกกะปิตอนเย็นนี้เขาไม่ได้เสี่ยงสตางค์สักบาทนะครับเนื่องจากเรามีอยู่แล้วปลูกเองทำ ตอนเย็นนี้มาเสี่ยงสตางค์สักบาทละได้กินกันอิ่มหนำสำราญทั้งครอบครัวนะ
วิถีชีวิตแบบพอเพียง ไม่ต้องมีมากมายเหมือนคนอื่น มีน้อยก็ใช้น้อย แต่ใช้พื้นที่เล็กน้อยนั้น ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่ามากที่สุด ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง พอเพียงอยู่อย่างเพียงพอ เท่านี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วค่ะ นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างเกษตรกรที่ใช้ชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจแบบพอเพียง ที่เห็นคุณค่าของทุกสิ่งที่ใช้ รู้จักพอประมาณ เท่านี้ก็จะสามารถใช้ชีวิตบนวิถีเกษตรกรได้อย่างมีความสุข สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ